ไปนะฮะ นั่นแหละ นั่นแหละ ไหลไปอีกไหลไปอีกเอาอีกเอาอีก โอ้นิ่งโอ้โหดอกนี้ โอ้โหมาอีก300เพลินๆไปเลยนะฮะ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KingKong สล็อตกันอีกเช่นเคยนะฮะและกับผมคนเดิมไอ้งัดนักปั่นนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Caishenwins อีกครั้งนะครับ ก็อยู่กันที่ทุน100 บาทนะฮะอุ้ย โอเค <laughs> ตอนแรกกะจะซื้อฟีเจอร์นะกดผิดนะไปกดเล่นดีนะยังได้คืนโอเคเราไปซื้อฟีเจอร์กันเลยดีกว่านะครับยาวๆไปแต่ ยาวๆไปนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะฮะ ลิงก์ทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong สล็อตนะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆอีกมากมายนะครับผม นะฮะ ยิ้มๆกันไปเลย ยาวๆ นะฮะเรามีกลุ่มแฟนเพจนะฮะก็ คลิกเข้าที่กลุ่มแฟนเพจได้เลยนะฮะเวลาเรามีกิจกรรมอะไรดีๆนะฮะเราก็จะ ไปให้เล่นกันในแฟนเพจนะครับผมแล้วเราก็มีกลุ่มพูดคุยนะฮะก็ไว้มาพูดคุยกันได้นะครับผมอยากเห็นเราเล่นเกมไหนอะไรยังไงหรือว่าเวลาเราจะมีกิจกรรมอะไรเราจะแจ้งกันในกลุ่มพูดคุยของผมนะฮะก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับผมอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอะไรยังไงบอกได้นะก็จะไปอัดคลิปมานะฮะแล้วก็มันลงเล่นให้ดูกันนะว่าผมเล่นแล้วเป็นยังไงนะได้หรือไม่ได้ยังไง ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูครับผม นะฮะเว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงนะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะก็อยากจะ ให้มาลองดูกันนะลิงก์ทางเข้าก็อยู่ทางด้านล่างเลยนะครับผม ก็เว็บตรงนะก็จะแตกง่ายกว่าเว็บเอเย่นนะฮะ แต่ก็มันก็มีที่ไม่แตกก็มีนะก็พูดกันตรงๆนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเล่นได้นะฮะเล่นได้ง่ายจริงนะฮะ เพราะผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะจากเว็บนี้นะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะฮะยาวๆไปหนึ่งมาที่โอ้โหแตกไป200ยิ้มๆเลย จาก100นะ ไปเดี๋ยวเราก็ ยาวๆไป เดี๋ยวจบตรง8รอบนี้เนี่ยจบแล้ว เนี่ยได้มา200นะฮะก็เดี๋ยวเรา ก็มาซื้อ กันต่อเลยซื้อฟีเจอร์กันต่อเลยนะฮะ ยาวๆไป ดูดิว่าจะได้หรือจะเจ๊งนะ วันนี้นะฮะ ไปกันเรื่อยไปกันเรื่อยๆ ผมชอบเกมนี้ตรงที่ว่ามันสามารถเล่นได้โดยแค่แบบ ซื้อฟีเจอร์ได้แค่ทีละ100อะไรเงี้ย เกมอื่นอาจจะต้อง150หรือ300นะฮะ อันนี้ก็ซื้อได้ในทุนน้อยๆได้นะ ก็ลองดูนะฮะ ใครอยากเล่นเกมก็อย่างที่บอกฮะอยู่ทางลิงก์อยู่ทางด้านล่างครับผม ก็ เข้ามาสมัครกันได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง KingKong Slot นะ เพื่อ รับสิทธิพิเศษดีๆอีกมากมายนะครับผม ยาวๆไป ยิ้มยิ้ม ยาวๆไปเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยๆมาหน่อยดิมาหน่อยดิวะ เอ้ย กว่าจะมาเขา มาทีก็ไม่ไหลต่อ เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ย โอ้โหรอบนี้ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะไม่เป็นไรในเมื่อเราก็ยังมีทุนอยู่นะเราก็ไปซื้อกันต่อเลยจ้ะ ยาวๆไป ถ้าหมดผมก็หมดในกันให้เห็นเลยนะฮะ ถ้าได้ก็ได้กันนี่แหละ นะ เพลินๆกันไปนะฮะ ยาวๆไปเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยเอ้ย แต่ไม่ได้5ตัวเลยว่าอยากได้5ตัวนะ ถ้า5ตัวอย่างน้อยก็หมุน10ทีแล้วนะ ไป ปูทีแรกไม่มาเลยนะฮะ โอ้โหมันนิ่งกิ๊บเลยเว้ย เห็นมาหน่อยดิ โอ้โหมันทีเดียวแล้วนิ่งเลย เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย อีกนิดนึงไม่มาเลย โอเคไหลนะฮะมีอีกไหม โอ้โหไม่ไหลเลยรอบนี้ เจ็บเลยเจ็บจัดๆนะฮะ มับเขาให้10มามีอีกว่า เอาอีกเอาอีก โอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะก็ เรายังมีทุนไว้ปั่นต่อนะฮะปั่นกันไป ยาวๆไปเพลินๆนะฮะ เราต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นค่อยๆปั้นกันไปนะฮะ
It's me that followed you in blind.
ฮึบโอเคมาแล้วไปลุยกันต่อนะฮะผม เริ่ม โอเค
But you wanted me.
แหมนิ่งเลย นิดหน่อยก็เอาในชั่วโมงนี้ ฉาบแล้ว แหมนิ่งแยะ เอ้ยเอาหน่อยสิลูกเอาหน่อยเอาหน่อย เคมา โอ้โห นิ่งมึงนิ่งบ่อยเกิน เคเอมาแล้วนะฮะ โอ้โหเสียดาย โอ้โหนิ่งเลย โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้ามันจะหมดก็หมดกันให้เห็นเลยนะฮะไม่เป็นไร เราก็ไปต่อปั่นเองนะฮะปั่นเองก็มีโอกาสออก scatter ง่ายนะออก feature ได้ง่ายๆนะฮะ คือเกมนี้ผมว่ามันเล่นง่ายอ่ะมันได้ง่ายอยู่นะ10ไหลว่ะ มาอีกป่ะ ไม่มา ผมก็ปั่นไปนะถ้ามันขึ้นถึง100ได้เดี๋ยวผมจะซื้อ feature อีกนะแต่มันขึ้น100ไม่ได้เนี่ยอู้กระตุกกระตุก ถ้ามันขึ้น100ไม่ได้แล้วมันหมดเนี่ยก็หมดกันให้เห็นกันเลยนะฮะ โอเค เอ้ยฉับ โอเคเอาว่า ไหล โอเคซื้อได้อีกรอบแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อกันเลยละกัน ลุย
Maybe I was wrong, even once wasn't anything.
มับเรียบร้อยนะฮะ
I could say that you didn't need any more.
จะลุ่งหรือจะล่วงนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Maybe it's not me, you should be the one on your
ไป เซิร์ฟกระตุกกระตุกหน่อยนะแต่ โอเคเคมานะ มีไหม โอ้โหนิ่ง สำหรับใครที่อยากลองนะลิงก์ทางเขาอยู่ทางด้านล่างนะครับผม เว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงนะไม่ใช่เว็บเอเย่นต์นะฮะเว็บตรงจะแตกง่ายกว่าเว็บเอเย่นต์แน่นอนนะฮะผมก็ถอนมาหลายทีนะอย่างชอบเลย ยิ้มยิ้มกันไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห น้อยจัด โอ้โห โอเค ถ้าจะหมดก็ให้มันหมดกันให้เห็นเลยนะฮะแอบสิ้นหวังนะก็ เฮ้ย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  scatter เข้าปะเนี่ย เยเก้เข้าว่ะข้างบนมีตัวหนึ่งนะ โอ้โห อันนี้เข้าเองโดยไม่ต้องซื้อนะ ยิ้มยิ้มเลย 5ตัวด้วยว่ะได้ปั่น10ทีนะฮะ โอ้โห เอ้ย มาช่วยชีวิตแท้ๆ แต่จะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ ยาวๆไป เอ้ยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โห2ทีนิ่งเลย โอ้ทีที่3มาหน่อยนะฮะ ไหลอีกไหลอีกไหลอีก โอ้นิ่งแม่งเอ้ยแหม ไม่ชอบแบบนี้เลย โอ้นิ่งแล้ว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โห แม่ มันนิ่งบ่อยเหลือเกินนะ ให้มันไหลๆนะสิลูกเอ้ย ไหลอีก ไม่ไหลนะฮะ โอ้โห อย่างเศร้า ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ทุนมายื้อชีวิตนะฮะ เราก็ไปต่อนะฮะ เหมือนเดิมนะผม ถ้าจะหมดก็ให้มันหมดกันให้เห็นเลยนะฮะ เพลินๆกันไป ถุงทอง ฉาบ เค โอ้โหเคไม่เข้านะเจ้าแรก เศร้าเลย10มา เจ เคได้ว่ะ โอ้โหแต่ไปต่อไม่ได้นะฮะไม่เป็นไร เคมา ตัววายโอ้โห ช่วยได้เยอะ แต่นิ่งเลย เอาวะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขออีกขออีก เอาอีก แม่ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหนิ่งกิ๊บเลย แม่งเอ้ยขอหน่อยขอหน่อยเอ้ย ประทัดมาแล้วมีอีกไหมมีไหมคิวคิว โอ้โหคิวไม่เข้านะ เคมามีอีกไหม โอ้นิ่ง
Like you would have a
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แอบเศร้าๆนะ หมุนไปหมุนไปหมุนไปยาวๆ โอเคคิวเข้าเคเข้าไหมเคเค เคไม่เข้าแถวสองนะเศร้าเลย กดกันไปนะฮะเอ้ยปลาทองว่ะ ไม่ปลาทองปลาคาร์ฟ กูเรียกเป็นปลาทองเลยแม่งเอ้ย เรียกปลาคาร์ฟเป็นปลาทองนะ งงตัวเองแป๊บ
Wasn't anything.
โอ้ตายแล้ว
I could say that you didn't need
มาหน่อยมาหน่อย แหม ไปยาวๆไปยาวๆขอยาวๆ มันไม่ยาวให้เลยเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยสิลูกเอาหน่อย โอ้โห จะนิ่งอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะเฮ้ย แหม ขอแบบไหลๆอะไหลๆได้ไหมน้องเอ้ย ช่วยๆกันหน่อยดีเว้ย เอ้ย โอ้โหเริ่มล่อยหลอลงมา จาก70 80นะลงมาเหลือ50นะ ไม่เป็นไรนะแต่อย่างที่บอกนะถ้าจะหมดก็ให้มันหมดกันตรงนี้เลย ไปเรื่อยๆนะ <coughs> โอ้ยขออภัยครับผม ประทัด ยาวๆไป ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะฮะโควิดก็ระบาดหนักมากนะ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมก็ใส่แมสกันด้วยนะครับป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะฮะ ไหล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  เอ้ยมันไม่ไหลต่อเว้ย ใครอยากทางเข้าลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับผม ก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง KingKong Slot นะฮะ เพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆอีกมากมายเอ้ยเดี๋ยว scatter เข้าว่ะ เอ้ย scatter เข้าแบบงงๆกำลังพูดอยู่เลยนะ โอ้โห ชอบเลยแบบนี้ กำลังพูดอยู่ไม่ทันได้มองนะรู้อีกทีเข้าแล้ว ยังไงก็ได้ขอให้มันไหลเถอะ ขอแบบไหลๆหน่อยลูกไหลๆหน่อย ฉาบมาปุ๊บ ดีไหม แหม ไม่มาต่อนะอย่างเศร้า เจมา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหไหลยาวๆอย่างชอบ ฉาบมาอีก ดูพอวายเข้าปุ๊บคอมโบหมดนะฮะโอ้คราวนี้ไหลชอบเลย ชอบแบบนี้ขออีกเยอะๆเอาว่า เจมา โอ้โหนิ่ง เดี๋ยวยาวไป เอาว่า โอ้โหนิ่งแล้วไม่เป็นไร ยิ้มยิ้มไปนะฮะ อันนี้แม่ ก็ได้ทุนมานะ จาก100เป็น300นะ แต่เดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์ต่อนะฮะ เราซื้อแบบ200แม่มเลย อ่ะ เออ อีกไหมอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม อีกสักตัวนะ จะได้เป็นเศรษฐี โอ้โห นิ่งกิ๊บเลย ไม่มีนะฮะ ไม่เป็นไร ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เอาว่า ไหล ไหล ไหลอีก โอ้โห มันไม่มานะ แม่งเอ๋ย นะเจเข้าปุ๊บ คิงมาวายมานะฮะ เยเค กับทางหน้า โอ้นิ่ง ไหล ดอกเดียวนะ400กว่า โอ้เพลินเพลิน ยิ้มยิ้มเลย ยิ้มยิ้มเลย ไปนะฮะ เอ๊บ นั่นแหละ นั่นแหละ ไหลไปอีกไหลไปอีกเอาอีกเอาอีก โอ้นิ่งโอ้โหดอกปี โอ้โหมาอีก300เพลินๆไปเลยนะฮะ เจเค โอ้โห ไอ้เนี่ยหมุนรอบนี้ทีเดียวได้800นะ เสียทุนไป200นะได้คืนมา800เพลินๆเลยนะจากทุนผม100เดียวนะตอนนี้มา900กว่านะก็ยิ้มยิ้มกันไปนะก็ คลิปนี้ก็ไว้พอเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye bye แหวก เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว bye แหวก
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?